ครูรู้ตัวคนทำแล้ว
ฮะครูคะแล้วรู้ตัวคนร้ายได้ยังไงเหรอคะครู
จริงเหรอพิมพ์
จริงสิ
แล้วโดนไปกี่คนน่ะ
โดนไปหลายหมื่นคนเลย
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เพื่อนๆคุยอะไรกันอยู่เหรอ
ข่าวแอปดูดเงินไง
แอปดูดเงินคืออะไรอะ
มี hacker ขโมยเงินคนไง
hacker เหรอเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยดิเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ยนี่ฉันเล่าครั้งที่สามแล้วเนี่ย ก็คือมี hacker อะเขาไปดูดเงินมาจากบัญชีคน
หุยโดนกันเป็นหลายหมื่นคนเลยนะครับรู้ไหม
แล้วเขาทำยังไงอะ
อ๋อก็เขาอะค่อยๆโอนเงินอะไปทีละนิดทีละนิดทีละยี่สิบสามสิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเจ้าของบัญชีอะเขาก็เลยแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
กว่าจะรู้ตัวนะก็เกลี้ยงบัญชีแล้ว
ครับ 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 นี่นายเหม่ออะไรเนี่ย
hacker คนเนี่ยเก่งมากเลยนะเพื่อนๆ
อุ้ย
ครับโอ้ยเขาแฮกเงินคนคนเลยคนจะมาชมเขาเก่งอีกวะไปดีกว่าอะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อไหร่ครับจะมาเนี่ยหิวแล้ว
นั่นน่ะสิ
อ่ะนี่ไงพูดถึงก็มาเลยครับแค่ให้ไปซื้อขนมทำไมนานขนาดนี้เนี่ยเอาเลยกินเลยกินเลย
พอดี
เฮ้ยแกะเลย
เดี๋ยวฉันขอกินด้วยนะ
ได้ได้ครับ ครับ ครับ
อะไรเพื่อน
ตังทอนอ่ะเอามารวมกันไว้เร็วเก็บไว้เป็นกองกลางเหมือนเดิมเอามาเอามาเอามา
ตังทอนเหรอ
ครับนายเป็นอะไรไปเนี่ย
นั่นดิ
เปล่าไม่มีอะไร
อ่ะคนเก็บเงินประจำกลุ่ม
ทำไมเหรอแพ้
มันหายไปไหนยี่สิบอ่ะ
อืม
มันไม่ครบเหรอ
สิบ
ฮะไม่ครบเหรอ
ใช่มันหายไปยี่สิบอะครับ
เออหายไปไหนอ่ะ
โอ้โหยี่สิบบาทเองไม่เป็นไรหรอกเนี่ยหารกันเนี่ยห้าคนก็คนละสี่บาทเอง
โอ้นั่นสิไม่เป็นไรหรอกนั่นเซเว่นอาจจะทอนผิดก็ได้ไม่เป็นไรใช่ไหมเถอะ เอาเขามากินสิแล้วเรามามา
อืมอร่อยสาหร่ายสาหร่าย
สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยวครูพูดก่อนเดี๋ยวลืมเงินค่าเสื้อกีฬาสีที่ให้เก็บรวบรวมอยู่ไหนเอามาเลยเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปให้โรงเรียนเดี๋ยวไม่ทัน
อ๋ออยู่ที่ครับครูอยู่ที่ครับ
อยู่ที่ครับเหรออ่าเด็กเด็กชายครับ เด็กเด็กชายครับ
อะไรครับครู
เธอเหม่ออะไรเนี่ยก็คุยกันเรื่องเงินค่าเสื้อกีฬาสีไงเพื่อนๆบอกว่าเธอรวบรวมมาอยู่ที่เธอใช่ไหม
เออค่ะค่ะ
เพื่อนช่วงเนี้ยครับเป็นอะไรอะแบบว่าทำท่าแปลกๆเหม่อๆมีพิรุธยังไงก็ไม่รู้อะแปลกๆนะ
เอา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 
เห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำก็เหม่อจนล้มเลยเนี่ย
ไหนครับมามาครูนับสิ เดี๋ยวนะกี่คน ดูสิครับมันหายไปไหนยี่สิบบาทอ่ะ
ผมผมไม่รู้ครับครู
ไม่รู้ได้ยังไงก็เธอเป็นคนเก็บเงินนี่ อ้าวเพื่อนๆทุกคนมีใครจ่ายไม่ครบหรือเปล่า
ไม่มีนะคะครูหนูก็จ่ายครบนะคะครู
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ ครบหมดแล้วเหรอ เออเด็กชายครับ ครูว่า แค่ยี่สิบบาทเดี๋ยวครูออกให้นะโอเคอาจจะมันตกหล่นกลางทางไหนไม่รู้อ่ะไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวครูออกให้ค่ะไม่เป็นไรปะอ่ะอ่ะไปไป
ค่ะ
อ่ะอ่ะงั้นต่อมาเรียนกันดีกว่าค่ะเรียนเอาหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ
เงินหายไปทีละนิด ไม่มีใครสนใจจริงด้วย
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
สวัสดี
ข้าวเช้ากินอะไรมาอ๋อใช่
หมูปิ้งใช่ฉันกินหมูปิ้งหน้าโรงเรียน
โอ้ยฉันกินข้าวไข่เจียวอยู่คนเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินน้ำแข็งใสกัน
อ่ะได้เลย
ครับ ครับ
อะอะไร
ครับทำอะไรอ่ะ
เออเออฉันเล่นเกมอ่ะ
อะไรเล่นเกมตั้งแต่เช้าเลยเหรอครับ
นั่นดิ
ใช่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 
เฮ้ยไปไหนล่ะไปไหนล่ะ อะไรของครับเนี่ย
ของเขา
นั่นดิ
มาก
เหมือนมีอะไรปิดบังพวกเราอยู่เลย
นี่ทำไมไม่มีใครทำการบ้านมาส่งครูเลยเนี่ยฮะ
มันยากนี่ค่ะครูเธอทำยังขอลอก
ยากก็ต้องไปนี่
ขอลอกหน่อยขอลอกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครูสายเข้า
เฮ้ยบุษลินทำบุษลินทำวิชาเลข
เอา เงียบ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 ฮัลโหล
อ๋อ
ค่ะครูติ๋มเหรอคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครูติ๋มสหกรณ์โทรมาค่ะเป็นยังไงคะตอนนี้กิจการสหกรณ์ดีไหมคะนี่กำลังสอนอยู่นะคะครูติ๋มฮะ อะไรนะคะเด็กๆถอนเงิน อ้าวก็แล้วยังไงอะคะ ถอนกันทุกคนเลยเอาแล้วเขาถอนเท่าไหร่คะ ยี่สิบบาทโอ้โหครูติ๋มยี่สิบบาทสอนซื้อขนมชัวร์ขนมไอติมอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องน่าสงสัยหรอกค่ะนี่ถ้าเกิดเขาถอนทีแบบเออเป็นพันเป็นหมื่นเออคงไม่ถึงหมื่นเป็นพันอย่างเงี้ยค่อยโทรมานะคะคือพอดีตอนนี้ต้องทวงการบ้านเด็กก่อนค่ะแค่นี้ก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะเฮ้ยครูติ๋มนี่อะไรนะงงเอออะไรอ้าวการบ้านเร็วๆไหนใครใคร
ไม่มีอะไรค่ะครูหนูไม่ได้ลอกกันนะคะหนูไม่ได้ลอกเลย
อ้าวเมื่อกี้ไหนบอกของบุษรินเอามาให้ครูเดี๋ยวนี้เลยคนอื่นเร็ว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 
แผนเราสำเร็จ
ครูยังทำไม่เสร็จขอเวลาหนึ่งวันค่ะ
ครับ นี่บุษรินส่งแล้วครับ ครับ การบ้าน
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆน้ำแข็งใสเมื่อวานอร่อยเนาะอร่อยมาก
สวัสดี โอ้โหอร่อยมากเดี๋ยววันนี้ไปกินอีกนะ
เฮ้ยครับโทรศัพท์ใหม่นี่ นี่มัน ไอโฟน สิบสาม นี่
โอ้ย
ของใหม่เลยอ่ะสุดยอดเลย บ
จับได้บ้างไหมเออใหม่ล่าสุดเลย
เดี๋ยวนี้รวยเหรอเนี่ย
อ๋อ แม่ฉันซื้อให้อ่ะ
หุยทำไมช่วงนี้แม่นายใจดีจังเลยอ่ะ เมื่อก่อนไม่เห็นใจดีอย่างนี้เลย
นั่นดิ
อ๋อแม่ฉันถูกหวยอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง เออแม่ใจดีมาก
เออนั่นดิวิขอลอกกันบ้านหน่อย
เอาสิวันนี้ฉันทำเสร็จแล้ว
สุดยอดน่
อ้าวนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณคร
สูวัสดีค่ะนี่นักเรียน
ฮะ
วันนี้ครูมีเรื่องสำคัญจะต้องมาถามทุกคนนะคะ
มีอะไรเหรอคะครู
เด็กๆคะครูต้องอธิบายก่อนโรงเรียนเราเนี่ยมีสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยเอาเงินไปฝากที่สหกรณ์ใช่ไหมคะเป็นการออมเงินแล้วเดี๋ยวพอสิ้นปีเนี่ยสหกรณ์เขามีเงินปันผลเราก็จะได้มาแบ่งกันไม่ใช่อะไรคะตอนนี้เด็กๆก็ไปขยันถอนกันมาคนละวันละนิดละหน่อยยี่สิบยี่สิบเอามาซื้อขนมกินกันอย่างเงี้ยมันจะเกลี้ยงบัญชีแล้วเดี๋ยวจะไม่เหลือปันผลแล้วนะคะ
ครูคะคือหนูไม่เคยถอนเลยนะคะ
เธอไม่เคยถอนเหรอ
ไม่เคยค่ะ
คุณครูติ๋มเขาอาจจะหมายถึงคนอื่นๆที่ไม่ใช่เธอเออเงินคนอื่นน่ะคนอื่นทุกๆคนเลยอ่ะเธอไปถอนกัน
ถอนเหรอ
เธอถอนเหรอ
ทำไม
ครูคะหนูไม่ได้ถอนนะคะ
เอ้าเธอก็ไม่ได้ถอนเหรอ
นั่นดิ
หนูก็ไม่ได้ถอนค่ะ
อ้าวจริงเหรอ
หนูด้วยค่ะ
ก็ไม่ได้ถอน
อ้าว ไม่ได้ถอนอ้าวแล้วเด็กชายครับล่ะ
ผมก็ไม่ได้ถอนครับครู
อ้าว ครูค่ะอะไรกันแน่คะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นครูว่ามันชักจะยังไงยังไงแล้วนะนักเรียนไงอยู่
ก็ไม่เคยถอน
อืม
เนี่ยนะ
ใช่ไหมเธอ
เคยถอน
นั่นดิ
ไม่นะ
อุ้ย
แสดงว่าเงินเราหายเหรอหรืออะไร
เดี๋ยวนะ วิครูติ๋มโทรมาอีกแล้วค่ะ
ฮะสรุปให้รู้เรื่องเลยค่ะครู
ฮัลโหลค่ะครูติ๋ม
มันยังไงกันแน่
ใช่ค่ะบอกเนี่ยถามเด็กๆอยู่ฮะครูรู้แล้วเหรอคะ ฮะ
ครูค่ะตกลงคุณครูติ๋มเขาว่ายังไงคะครูรู้แล้วรู้แล้วนี่คืออะไรคะ
ค่ะ มีคนทำแอปดูดเงินพวกเราค่ะ
โรงเรียนเราเหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่นักเรียนตอนแรกพวกเราเห็นข่าวไหมที่เป็นแบบว่าแอปดูดเงินมาจากเมืองนอกใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ใช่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 ค่ะครู
ใช่ไหมข่าวดังเลยแต่คราวนี้เป็นแอปดูดเงินในสหกรณ์ออมทรัพย์โรงเรียนเราเองอะไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะใกล้ตัวขนาดเนี้ย
อืม เฮ้ย
แต่ ครูรู้ตัวคนทำแล้ว
ฮะครูคะแล้วรู้ตัวคนร้ายได้ยังไงเหรอคะครู
คือ hacker คนนี้เนี่ยนะคะนักเรียน
อืมทำไมคะ
เขาเก่งมากเลยนะคะ
อ่าเออ
เออแต่ว่าเขายังเป็นเด็กค่ะ
ใช่ ฮะ ฮะ
เขาเลยไม่รอบคอบ
หมายความว่ายังไงคะครู
ก็เขานะ
ค่ะ
ถอนเงินดูดเงินจากทุกบัญชีเลยทุกบัญชีเลย
ฮะ ฮะ
ยกเว้นบัญชีตัวเองค่ะ
ฮะ โหยครู hacker เนี่ยไม่เนียนเลยนะคะครูแบบนี้ก็จับได้ง่ายๆเลยอะสิคะ
ก็ใช่นะสิคะ
เออว่าแต่ว่า hacker คนเนี้ยเป็นใครคะครู
นั่นสิคะครู
เออใครอะคะ
คือใครน่ะเหรอ
รุ่นพี่หรือเปล่าคะ
ค่ะ
hacker เป็นนักเรียนคนหนึ่งในห้องนี้ค่ะ
แน่ๆเลยเมื่อกี้เธอเนียน
ไม่ ฉันไม่ได้
ใคร
ฉันเลยฉันจะทำอย่างนั้นทำไมเล่าไม่ใช่
เธอร้อนตัว
เด็กชายครับ
ฮะ
อุ้ยโดนจับได้แล้วอ่ะโหยมิ มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่
อืมหืมแม่ถูกหวย
โหครับไม่เนียนเลย ถ้าจะแฮกอะก็แฮกเงินจากบัญชีตัวเองด้วยสิ อย่างเงี้ยก็ผิดสังเกตหมด
ฉันไม่อยากโกงตัวเองอ่ะ
โอ้ย
อ่ะเอาล่ะ เด็กชายครับ ตามครูไปพบผอเดี๋ยวนี้ค่ะ
ครับ
พวกเราขอไปห้องน้ำก่อนนะ
หยุดเลยค่ะ ไปเข้าห้องน้ำผอก็ได้ไปเร็วทุกคนจับตัวเด็กชายครับ